อยากเห็นสังคมไทยมีความสุข นะตามคติธรรมที่ว่าสุขังสังคัสสะสามัคคี ความสามัคคีนำมาซึ่งความสุขในหมู่คณะ ถ้าชุมชนใดนะทำกิจกรรมและสมัครสมานสามัคคีกันเอาความสามัคคีมาเป็นที่ตั้งความสามัคคีทั้งหลายเนี่ยจะนำความสุขมาเกิดขึ้นกับประเทศชาติบ้านเมือง ในปัจจุบันนี้ จำนวนผู้ประชากรผู้สูงอายุมากขึ้น นะอย่าผู้สูงอายุในหมู่บ้าน ในชุมชนในตำบลสันกลางเนี่ยมีผู้สูงอายุเยอะนะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วไม่ผู้สูงอายุจะอยู่โดดเดี่ยว อยู่บ้านคนเดียวบ้างนะลูกหลานก็ไปทำงานที่อื่นก็ทิ้งให้ผู้สูงอายุอยู่บ้าน นะปัญหาต่างๆก็จะเกิดขึ้น18มงกุฎมาผู้สูงอายุถูกหลอกบ้างอะไรบ้างพวกนี้นะครับมันก็บอกว่ารั้วบ้านที่ดีก็คือเพื่อนบ้าน ก็เลยอยากให้ผู้สูงอายุเนี่ยได้มารวมกลุ่มกัน เพื่อจะมาทำกิจกรรมต่างๆนะเพื่อที่จะได้แก้ปัญหาเหล่านี้ แก้ปัญหาโรคซึมเศร้านะแก้ปัญหาความอยู่คนเดียวอะไรพวกนี้นะให้ผู้สูงอายุเรามีเพื่อนนะมีเพื่อนเพื่อจะได้ปรึกษาหารือร่วมกิจกรรมร่วมกัน โรงเรียนผู้สูงอายุวัดหัวฝาย ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2554 เริ่มต้นก็คือการรวมกลุ่มผู้สูงอายุ อายุตั้งแต่ 60 ปีนะผู้สูงอายุ 60 ปีเนี่ยเราจะ ประชาสัมพันธ์พูดคุยกันในกลุ่มเริ่มจากการ ประชุม ผู้สูงอายุตำบลนะเราจะมีการประชุมประชาคมร่วมกับหมู่บ้านด้วยร่วมกันทั้งหมดเพื่อปรึกษาหารือว่าตอนนี้เราจะตั้งมีปัญหาเรานี่มันเกิดขึ้นนะปัญหาต่างๆเกิดขึ้นในชุมชนแล้วละผู้สูงอายุเราโดดเดี่ยวนะผู้สูงอายุเราเป็นโรคซึมเศร้า มีปัญหาการฆ่าตัวตายเกิดขึ้นมีปัญหา ผู้สูงอายุ ซึมเศร้าอะไรพวกนี้โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นแล้วก็เลยมาประชุมในที่ประชุมร่วมกับชมรมผู้สูงอายุตำบลรวบรวมผู้สูงอายุในตำบลสันกลาง รวมกันได้อยู่ร้อยกว่าคนหลายซึ่งปัจจุบันนี้เรามีเครือข่ายอยู่ 60 กว่าเครือข่าย กิจกรรมที่นี่ก็ตั้งแต่เช้าเราจะเข้าแถว 8:30 นะ 8:30 ผู้สูงอายุแต่ละหมู่บ้านก็จะมารวมกันมารวมกันก็คือจะบางคนก็จะปั่นจักรยานมาบางคนก็จะเอารถมอเตอร์ไซค์มาเองบางคนลูกหลานมาส่ง นะฮะแต่ที่นี่ก็จะมีรถรับนะรถรับส่งนักเรียนรถรับส่งผู้สูงอายุเพื่อบริการให้ผู้สูงอายุที่อายุเยอะๆนะครับมาเรียนก็พอมาถึง 8:30 เราก็จะเริ่มเข้าแถว เคารพธงชาตินะหลังจากนั้นก็จะ ร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระ จากนั้นก็จะออกกำลังกายนะออกกำลังกาย บางเป็นแต่ละกิจแต่ละวันจะไม่เหมือนกันนะบางวันก็ จะมีการรำวงย้อนยุคด้วยนะมีรำไทยเก๊กด้วยนะมีการบริหารนะการรำผ้าขาวม้า รำไม้พองคนนี้ในตรงช่วงเช้านะหลังจากนั้นก็จะเข้าห้องเรียนที่นี่จะแบ่งห้องเรียนเป็น3กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่1เนี่ยคือกลุ่มผู้ไม่รู้หนังสือคือผู้สูงอายุที่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้เนี่ยจะมารวมกลุ่มกันตัวนี้เพื่อจะมาเขียนเรียนกอไก่ขอไข่ใหม่ นะอีกกลุ่มนึงก็เป็นกลุ่มที่ลืม อ่านได้เขียนได้แต่เขียนไม่ถูกนะก็จะมา เริ่มเรียนใหม่นะเริ่มฝึกเขียนผสมคำใหม่นะอีกกลุ่มนึงคือกลุ่มที่เก่งแล้วคือกลุ่มที่จบป.4 มาก็มีนะครับเป็นกลุ่มที่อ่านออกเขียนได้กลุ่มนี้ก็จะมารวมกลุ่มกันทำกิจกรรม เรียนหนังสือนะเรียนภาษาทั่วๆไปนะครับเพื่อจะให้มีความรู้ยิ่งๆขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นก็จะ เขาจะเริ่มเกี่ยวกับสุขภาพนะมีคุณหมอจากรพ.สต.มาจากโรงพยาบาลพานโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเรื่องทางด้านโภชนาการด้วยนะเราจะเน้นเรื่องสุขภาพก่อนอันดับแรกเรื่องโภชนาการให้กินอาหารแบบไมโครไบโอติกกินอาหารที่สุกๆใหม่ๆ นะอีกกลุ่มหนึ่งก็หลังจากนั้นก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเป็นโรคความดันเบาหวานอะไรพวกนี้นะ หลังจากนั้นก็จะ ถ้าจะเป็นช่วงหลังจากเราเรียนเรื่องสุขภาพเสร็จเราก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้รวบทั่วไป อย่างเช่นเกี่ยวกับวันนี้เราเรียนเรื่องยาเสพติดนะเอา เราจากโรงพยาบาลจากสถานีตำรวจนะจากตำรวจก็จะมาสอนเกี่ยวกับยาเสพติด นะเกี่ยวกับยาบ้านะยาโทษภัยของยาเสพติดนะหรือบางวันก็จะมีเกี่ยวกับ การเรียนเกี่ยวกับ บรรเทาสาธารณภัย นะเวลาแก๊สรั่ว นะเวลามันเกิดปัญหา แก๊สรั่วคุณผู้สูงอายุจะป้องกันตัวอย่างนะช่วงบ่ายก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำจักสานนะการทำ เกี่ยวกับ ขนมบ้างอาหารบ้างอะไรพวกนี้ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุในตำบลสันกลางเนี่ยปลูกสมุนไพรทุกหลังคานะทุกหมู่บ้านนะจะต้องมีการปลูกสมุนไพรอย่างน้อย7อย่าง นะอย่างเช่นมีตะไคร้ นะใบมะกรูดไพร ขมิ้นอะไรพวกนี้หลังจากเราปลูกเสร็จแล้วที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์รวมของการทำสมุนไพรนะเราทำลูกประคบนะตอนนี้ก็มีลูกประคบทำลูกประคบส่งออกด้วยตอนนี้นะไปต่างประเทศด้วยนะทำน้ำมันนวดนะแล้วก็มีการทำสเปรย์ตะไคร้หอมนะไล่ยุงมีทำยาหม่องนะเป็นการส่งเสริมเรื่องอาชีพทางด้านอีกอันหนึงก็เป็นเกี่ยวกับการทำจักสานนะเราก็มีการทำ ตะกร้าหวายตะกร้าทางมะพร้าวนะทำหมวกนะ ทำผ้ารองคกรองเขียงนะแล้วมีการทำอาหารต่างๆด้วยนะในกิจกรรมของโรงเรียนผู้สูงอายุ ที่นี่เป็นตำบลแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ตำบลสันกลางเนี่ยเป็นตำบลที่1ของจังหวัดเชียงรายนะเพราะที่นี่ได้รางวัลแผ่นดินทอง2 ปีซ้อนแล้ว แล้วก็ธรรมาภิบาลอันดับ1ของประเทศด้วย อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับทอดกฐิน เนี่ยเขามีทอดกฐินต้องเตรียมอะไรบ้าง ก็จะเตรียมนะฮะเนี่ยฮะเนี่ยเรามาบอกว่านี่แหละคือพิพิธภัณฑ์มีชีวิต มาแล้วได้เรียนรู้มาแล้วได้ทำนะฮะดูอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำตุงเมื่อตะกี้ตอนนี้ที่นี่เราเป็นศูนย์เรานวัตกรรมใหม่ร่วมกับอบต
ค่ะ
คือเปิดศูนย์ต้นกล้าสันกลาง คือที่นี่จะเป็นแหล่งถ่ายทอดภูมิปัญญา
ค่ะ
ก็ทางอบตก็จะมาทำกิจกรรมตรงนี้เป็นของอบต
ค่ะ
โดยให้เราเนี่ยให้ผู้สูงอายุไปสอน
อืม
คือเด็กทุกคนที่อยู่ในสันกลางเนี่ยไม่ว่าจะเรียนที่ไหนก็ตาม
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์กลับมาต้องมาเรียนที่นี่ อันนี้เป็นประเพณีเดือน 7 คือเดือนเมษา
ค่ะ
นะครับ เราก็จะมีการจำลองให้รู้เกี่ยวกับการทำบุญช่วงเดือนเมษา
ค่ะ
เดือนเมษาทางเหนือเนี่ยเขาจะเริ่มตั้งแต่ วันที่ 13 เมษาคือวันสังขารล่อง
ค่ะ ค่ะ
นะฮะวันที่ 13 เนี่ยก็จะเป็นวันที่ประชาชนชาวบ้านทั่วๆไปเนี่ยจะทำความสะอาดบ้าน ทำความสะอาดบ้านจัดเตรียมของอะไรต่างๆ
ค่ะ
เพราะว่าแล้วก็วันที่ 14 เนี่ยจะเป็นวันเตรียมของนะทางเหนือเขาจะเป็นวันเขาเรียกวันเน่า
ค่ะ
วันที่ 14 เนี่ยเขาจะไม่ ให้ด่ากันไม่ให้ว่ากันตำหนิกันนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเขาเรียกถือว่าวันเนี้ยเป็นวันที่มันเน่า ถ้าพูดไปแล้วสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยคนที่โดนว่าก็จะทำให้ไม่เจริญรุ่งเรือง
ก็ให้ระมัดระวังการพูดหรือการกระทำนิดนึงเหมือน
ใช่ใช่การพูดการจาใช่ใช่เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่ทางเหนือเขาเรียกว่าปล่อยลูกแก้วนะฮะเขาเรียกว่าปล่อยสั่งลองหลายๆอย่างนะฮะทั้งนี้
คืออะไรคะปอย
ก็เป็นการบวช นะเป็นช่วงบวช
เหมือนบวชลูกแก้วอย่างนี้ใช่ไหมที่แบบแล้วที่ขี่ม้าหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ใช่นะครับ ใช่ครับที่นี่แล้วเนี่ยนี่เราจำลองให้เห็นว่าเนี่ยมีการเตรียมของนะ
อ๋อ ใช่ไหม
เนี่ยเราจะบวชนะ
เป็นท่านนายอำเภอผมไม่รู้เลย
เนี่ยเราจะเตรียมของอย่างเงี้ยทุกอย่างนะครับก็มีลูกแก้วแล้วก็ต้องมีของอะไรทุกอย่างให้ครบหมด
นี่ลูกแก้วขี่ม้าอันนี้ก็เป็นของ
ใช่ครับ อ๋อลูกแก้วคือคนก็คือคนที่จะบวชนี่เนี่ยลูกแก้วลูก
อันนี้ซื่อหรือมุก
นะท่านดรลูกแก้วเป็นแบบนี้เห็นไหมลูกแก้วจะมีในรูปนะฮะนะลูกแก้วจะมีในรูปนะฮะ
ได้ข่าวว่านี่คนเหนือทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
<laughs> แล้วตรงนี้
เวลาที่มีนักท่องเที่ยวหรือผู้คนที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้เงี้ยค่ะนักเรียนนักศึกษาจากภายนอกเนี่ยก็จะมีวิทยากร
นะครับ มีครับที่นี่เราเป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิต เราเป็นเฉลิมราชแห่งราชสุขของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับที่นี่จะต่างกับพิพิธภัณฑ์ทั่วๆไป ที่อื่นเนี่ยพิพิธภัณฑ์มีของจำลองไว้เขียนป้ายติด
ค่ะ
แต่ที่นี่เราพิเศษคือมาที่ต้องได้เรียนรู้ด้วย
แล้วหมายถึงว่าวิทยากรนี่จะเป็นใครบ้างคะ
นะ เป็นนักเรียนผู้สูงอายุเป็นครูเนี่ยฮะใช่ที่นี่คือเราผลิตนักเรียนผู้สูงอายุผลิตนักเรียนให้เป็นครู
นักเรียนมาแนะนำแล้วก็อาจารย์ด้วย ค่ะ ค่ะ
เป็นครูภูมิปัญญาหมดเลยนะเรามี 48 ฐานเรียนรู้ที่นี่นะครับตอนนี้ทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยท่านพมจ.มาดูแลด้วยนะท่านดูแลมีงบประมาณให้อะไรให้หลายๆอย่างท่านนายอำเภอ
ในอำเภอ
มาตลอดนะท่านนายกเนี่ยพิพิธภัณฑ์ตัวนี้ก็เกิดขึ้นจากนายกเกิดขึ้นจากท่านปลัด
ใช่ไหมคะ นายกท่านนายกโชว์ตัวตรงนี้
นะเนี่ยเกิดขึ้นจากท่านนายกนะเนี่ยทีนี้
แนะน
ทุกหน่วยงานช่วยกันหมดนะครับเราช่วยกันที่นี่เราทำกันด้วยใจงบไม่ว่า งบไม่อ่านใครมาดูงานที่นี่ฟรีหมดแล้วแต่จะทำบุญนะครับ
อยากถามท่านเจ้าอาวาสเรื่องแรงบันดาลใจว่าทำไมถึงอยู่ๆเราเน้นเฉพาะทั้งกลุ่มนักเรียนที่เป็นผู้สูงอายุกับเยาวชนทั้งหมดครับ
ครับ ใช่ตอนนี้คืออาตมาเริ่มต้นจากผู้สูงอายุเพราะผู้สูงอายุเนี่ยถ่ายทอดคนได้ทุกวัย
ครับ
นะฮะถ้าเราเริ่มต้นจากเด็กเด็กจะไปสอนผู้สูงอายุไม่ได้
ครับ
นะครับเราบอกว่าเอ้าทุกอะไรก็ทำแล้วเราเริ่มจากผู้สูงอายุก่อน
ครับ
เพราะผู้สูงอายุเนี่ยความรู้ความสามารถเยอะนะครับเวลาท่านพูดอะไรไปเด็กก็จะฟัง
ครับ
นะครับแล้วก็เขาก็เลยว่าทำอะไรก็ช่างถ้าเริ่มจากผู้สูงอายุแล้วเนี่ยมันสำเร็จหมด
ครับ
แต่ตอนนี้เราขยายผลโรงเรียนครอบครัวแล้วนะที่นี่นะครับ
ครับ
และตอนนี้โรงเรียนพลเมืองกำลังจะเกิดแห่งแรกของจังหวัดเชียงรายจะเกิดที่นี่
สอนเปิ้นสอนสักว่ามีครูสอนสอนโรงเรียนนี่นะ มีแผวแฝกน้ำมีแผวอย่างมดอังกฤษอย่างหนังสือไทยเปิ้นก็สอนหมดอ่ะ หูมาจัดนักอ่ะขนอนก่อนอุ้ยสมัยอุ้ยแต่ก่อนนี่มันเข้าป่าเข้าดงเนาะมาเรียนหนังสือก็จังหวะยุดๆขาดๆได้กับป.3ออกมานี่ อุ้ยก็ว่า มาเรียนหนังสือกับเปิ้นกูกำ
เมียนที่ตื้มจะหูจักหนังสือสักอย่างอ่ะเขวนยังกำจ้างอ่านก็มได้เขียนก็มได้ไปที่ไหนก็เต็กหัวมือนั่นละล่ำเดนี่ได้หมดหัวมือได้เนาะเขียนได้หมดอันนี้นี่นะเขียนได้จืดตัวเขียนได้แล้วเขียนได้อ่านได้เนาะเดี๋ยวนี้นะมานี่ก็มีความสุขกายสบายใจได้ออกกำลังกายตัวเปิดสอนทุกสิ่งทุกอย่างเนาะสอนพยะขนมสอนหมดมานี่เปิดสอนกูอย่างกูอ่านนะเจ้า
ก็เป็นตีไอตีม่วนตีงันของคนเฒ่า เป็นตีบะง่อมบะงันเปื่อนฝูงเฮาฮู้จัก18หมู่บ้านข้างๆเฮาก็บ่ฮู้จักไผเนาะเดี๋ยวนี้เฮาฮู้จักทุกคู่ทุกคน ไปที่ไหนเฮาก็มีกูมีเปื่อนนักบ่ต้องหากูหาเปื่อนมันถึงไปป้าตั้งหน้าเนาะ รู้สึกว่าท่านพระครูเนี่ยเปิ้นเอามาฮู้มาห่ำมาเฮียนแต่ก่อนอีแม่อันอยู่ตึกป.4 ป.4แต่ก่อนก็กุกุมะมะเนาะ อันบวกลบคูณหารหยังก็มันก็ลืมหมดแล้วนี่บัดเดี๋ยวนี้เปิ้นเอามาทบทวนใหม่ไม่เห็นก็ไก่เขาไข่ใหม่ก็รู้สึกว่าดี
มาเข้าโรงเรียนก็ ตั้งว่าเปิ่นตั้งหัวทีละ แต่ก่อนนี่มันจะรู้จักตัวหนังสือเนาะได้แต่เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย แล้วก็มาเดินนี่หู้ว่าพ่อตัวหนังสือนะเขียนจื่อเขียนหยังก็ได้หมดอะตั้งเปิ่นมาเข้าโรงเรียนนี้ มาเอาม่วนเอาความสุขความรู้ของอันนะเปิ้นสอนหยังแปลงตุงแปลงหยังก็จ้างมาแล้วอะเดี๋ยวนี้
แต่ที่นี่จะเป็นโรงเรียนเดียวโรงเรียนแรกที่เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุที่เกิดขึ้นจากวัดบริหารจัดการด้วยวัด โดยไม่ที่นี่จะไม่เอางบประมาณมาเป็นที่ตั้งเราทำกันด้วยใจนะผู้สูงอายุทั้งหลายก็จะมาร่วมกิจกรรมทำร่วมกัน ที่นี่จะเป็นต้นแบบของโรงเรียนผู้สูงอายุ จากทั่วประเทศนะซึ่งมีคณะศึกษาดูงาน มีคณะ หลายๆหน่วยงานนะที่เข้ามาร่วมทำกิจกรรม